สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ Facebook Fanpage ทุกท่านครับ สวัสดี FC นะครับผมผู้ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ครับผม วันนี้พบกับผมร้านไอแท็กเตอร์ครับ พบกันช่วงสายๆครับผมของวันที่ 9 ครับพุธที่ 9 เดือนมีนาคม 2565 ครับผม วันนี้ครับทางร้านมีสินค้าเข้าใหม่มานำเสนอครับนี่ครับเพิ่งลงรถสดๆร้อนๆเลยครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็นรถไถรุ่น L3408 DT นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับผม เครื่อง DT นะครับผมพวงมาลัย power ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะครับผม ตัวนี้ครับรถไล่สภาพเดิมๆนะครับผม เพิ่มเติมก็คือเจ้าของเดิมเขาทาสีล้อแล้วก็สีเพดานมานะครับผม ตัวนี้เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะเนี่ยครับ ท่อนท้ายท่อนเกียร์ ไม่เคยแกะนะครับผม ตัวนี้จุด mark นะครับ จุด mark ยังอยู่นะ mark เดิมนะครับ ก็ เหลืออยู่ เครื่องเดิมๆครับผม รถเพิ่งมาครับยังไม่ได้ล้างไม่ทำความสะอาดอะไรนะครับผม ครับสีสันเดิมๆก็คันนี้นะครับผมอุปกรณ์ก็จะมี ใบดันดิน่านะครับผม แล้วก็ผานพวนหลังเป็นผาน5นะครับผม ตัวนี้ใช้งานมา 2,504 ชั่วโมงนะครับผม หลังคาครับ ก็ หลังคาซิ่งครับผม คันนี้เนื้อตัวสวยนะครับผมยางดี4เส้นครับผม ไม่มีรั่วซึมไม่มีเยิ้มนะครับคันนี้ครับผม ครับ คันชักลูกหมากก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมรถเพิ่งลงสดๆร้อนๆนะครับผมตัวนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับผมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ มีดันดิน่าผ่านพวน5นะครับผม ราคานะครับผมตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทนะครับจะส่งฟรี200กิโลแรกนะครับผมจะส่งฟรี200กิโลแรก นะครับ FC ท่านใดสนใจครับผมติดต่อสอบถามได้เลยครับผม082นะครับผม8740072นะครับผมตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับผมเครื่องเกียร์ดี ระบบน้ำไม่วนไม่ดันนะครับผมไม่มีระบายนะครับผม เครื่องยนต์ก็สตาร์ทช่วงเช้าๆก็จะได้เผาหัวประมาณ5วิครับถ้าสตาร์ทแล้วก็ติดเลยครับ เครื่องนิ่มครับผมควันไม่ขาวนะครับผมตัวนี้เครื่องนิ่มมากไม่มีควันขาวเลยนะครับผม รถใช้งานได้ทุกระบบนะครับผมใช้งานได้เลยนะครับผมก็พูดง่ายว่าคันนี้พร้อมใช้งาน ระบบฟืนไฟออกครบนะครับผมไฟตา ออก แต่ไฟเลี้ยวไม่แน่ใจนะครับผมรถเพิ่งมาเรายังไม่ได้เช็คนะครับ ไฟเลี้ยวออกข้างนึงครับผมไฟเลี้ยวออกข้างนึงนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับตัวนี้ ชุดสีเดิมๆนะครับชุดสีเดิมๆรถเพิ่งมานะครับ รถเพิ่งมา มาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องนิ่มครับตัวนี้เครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับผม เครื่องไม่เคยแกะสีสวยครับตัวนี้เครื่องสีสวย ตัวนี้จะเป็นรถไล่นะครับรถไล่แท้ๆเลยครับผม รถไล่สภาพนี้หายากสักหน่อยครับผม ชุดพานหน้า ซินนะครับผมไม่มีน้ำมันหยดนะครับผมซินล้อหน้าไม่มีน้ำมันหยด ล้อหลังนะครับผม ก็จะมีซินวิดีโอซึมๆนะครับผม มีซินวิดีโอซึมๆ ส่วนซินล้อหลังแห้งสนิทเลยครับผมตัวนี้ครับ ราคา 169,000 บาทนะครับผม เครื่องไม่หลวมไม่ไอไม่มีระบายนะผม สีสันเครื่องยนต์ เครื่องแห้งครับผมใต้ท้องครับครับ ใต้ท้อง แห้งครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบนะผมทดสอบระบบ ไฮดรอลิกระบบดันดินหน้าผานหลังครับผานหลังเราไม่ได้ใส่ครับผานหลังจะอยู่ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวพามาเดินดูผานหลังนะครับ ครับตัวนี้จะเป็นผานพวน5นะครับผมผานพวน5ตัวนี้ก็จะมีดันดินหน้าแล้วผานพวน5นะครับ ผานพวนก็จะเป็นตัวนี้ครับผม เป็นผาน5ใบครับ นะครับถ้าลูกค้าจะเอาผานใหม่เพิ่มอีกนะครับผมเพิ่มอีกประมาณ 9,000 บาทนะครับผมเพิ่มเอาผานใหม่ 9,000 บาทเราให้ผานใหม่ไปเลยครับผมผานใหม่เราขายอยู่หน้าร้านก็ 28,000 นะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบดันดินให้ดูนะครับผม ครับตัวนี้ก็เครื่องยนต์นิ่มๆครับผมจากทดสอบระบบทดสอบด้วยมือตัวเองก็เครื่องเกียร์ดีครับผมไฮดรอลิกผ่านนะครับผมระบบ four wheel ผ่านนะครับผมลูกหมากลูกปืนลูกหมากอะไรต่างๆนะครับผมก็ถือว่าแน่นโอเค ตีสภาพโดยรวมนะครับรถคันนี้ก็สภาพ 80% นะครับผมรถไร่แท้ๆเลยครับผมก็จะมี ไม่สวยก็จะจุดดันดินล้อครับผมถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับผมเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาใช้สีทานะครับผมเขาไม่ได้พ่นนะครับเขาใช้สีทาเอานะครับ ก็ถือว่าทาเนียนอยู่ครับผมสวยอยู่ครับผมเพื่อความสวยงามนะครับผม ราคา 169,000 บาทครับ FC ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมติดต่อสอบถามมาได้เลยครับผม 082 นะครับผม 874 0072 ครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับห่างจากตัวไฟแดงมาเพียง 2 กิโลครับผมติดถนน4เลนนะครับผม รถสภาพนี้หายากครับผมรถไล่แห้งๆแห้งมากคันนี้ถือว่าแห้งสภาพ 80% เลยนะครับผมเนี่ยเดินดูอีกรอบครับ พวกเครื่องเกียร์ ต่างๆนะครับผมไม่เคยแกะนะผมพวกปั๊มเนี่ยปั๊มไม่เคยแกะ เนี่ยครับ ไม่เคยแกะเลยท่อนคลัตช์นะครับผมท่อนคลัตช์ตะเข็บท่อนคลัตช์ไม่เคยแกะ ตะเข็บเกียร์ไม่เคยแกะปาเกนฝาสูบไม่เคยเปิดนะครับผมก็จะมีรอยเปิด ท่อนท้ายครับเปลี่ยนซีลล้อหลังครับผมเนี่ย คูโบต้าจะไม่เหมือนยันมานะครับต้องถอดตรงนี้ออกแล้วก็ได้ทากาวนะครับถ้าเราเปลี่ยนซีลชุดฝาไฮไม่เคยเปิดนะครับผมตัวนี้ชุดฝาไฮก็ไม่เคยเปิดเลยนะครับผม ถือว่าสภาพ ดีเยี่ยมครับตัวนี้ครับ ภายใน ด้านในจุดต่างๆสวยครับผมเดิมๆนะครับผมเราขายในราคา 169,000 บาทนะครับจะส่งฟรี 200 กิโลแรกครับผม FC ท่านใดครับสนใจครับผมติดต่อมาได้เลยครับผม 0828740072 ครับผม ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก FC นะครับผมที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับช่องทางรถไถมือสองร้านไอแท็กเตอร์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมทางร้านก็ขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ